สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการทำจุลินทรีย์ไข่นะครับ จุลินทรีย์ไข่มี วัตถุดิบสองอย่างครับ มีไข่ และกะปินะครับ ไข่สองฟอง กะปิหนึ่งช้อนนะครับนำมาตำนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ ตำตำให้ละเอียดนะครับ ทั้งเปลือกเลยนะครับ ทั้งเปลือก ทำให้ละเอียดเสร็จ นะครับ ตำไปเรื่อยๆจนแล้วแล้วละเอียดเสร็จแล้วก็นำใส่ขวดนะครับ เพื่อหมักนะครับ หมักประมาณสักเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวัน พยายามเขย่าทุกวันนะครับ เปิดฝาเพื่อระบายอากาศนะครับ อืม บรรจุเสร็จแล้ว นะครับ ใส่ขวดให้เสร็จแล้วก็ ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็คาย คายเช้าเย็นนะครับ เพื่อให้ไม่มีอากาศ เกิดเกิดเกิดก๊าซเกิดขึ้นนะครับ ความดันในขวดจะเยอะนะครับ เวลานำไปใช้ อ่าก็ไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ ไปทำ สารเร่งรากก็ได้นะครับ จะบอกวิธีในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ